สวัสดีค่ะทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะคะช่วงนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาแพ็คของกัน ก็จะเป็นออเดอร์ปั้นอาหารจิ๋วใส่ซองสุ่มน่ารักน่ารักให้ไปรุ้นกัน มีทั้งหมด 20 เมนู แต่จะได้อะไรไปบ้างไปดูกันเลย ก่อนอื่นที่เราจะไปลงมือทำกัน ถ้าใครยังไม่มีเซตปั้นดินไทย ที่จะได้ครบทุกอย่างที่มือใหม่ควรมี ทั้งหมดนี้ 300 บาทไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่ม สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจปั้นของจิ๋วที่ขึ้นโชว์ตรงนี้เลยค่ะ ภายในเซตก็จะมีดินไทย ไม้ปั้นดิน น้ำยาเคลือบเงา เรซิน A และ B แถมฟรี ถ้วยและช้อนให้ทุกเซตไปเลย ถ้าบ้านไหนยังไม่มีสีสามารถเอาสีเพิ่มได้นะคะ คุ้มแน่นอน เมนูแรกก็จะเริ่มด้วยข้าวไข่เจียว ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว ขนมจีนน้ำยากะทิ ขนมไทย ข้าวมันไก่ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวมะม่วง หมูสะเต๊ะ ส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แกงจืดเต้าหู้หมูสับ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง โจ๊กหมู ต้มยำกุ้ง ไข่พะโล้ แกงเขียวหวาน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ซีเรียลอาหารเช้า พอครบทั้ง 20 เมนูแล้วก็แพ็คลงกล่องให้เรียบร้อย จากนี้ลูกค้าก็รอลุ้นได้เลยว่าแกะออกมาแต่ละซองเนี่ยจะได้เมนูอะไรบ้าง รับรองได้เลยค่ะว่าไม่ซ้ำกันแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฝนด้วยนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย คลิกดูคลิปอื่นๆของเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย